สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราเจอกันอีกครั้งนะคะในวิชาภาษาไทยนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งโรงเรียนปัญจนวิทย์นะคะนักเรียนกับคุณครูอุทิศสิทธิศาสตร์นะคะ วันนี้นะคะนักเรียนเราจะเรียนในเรื่องของสระเอเป็นชั่วโมงที่สองนะคะนักเรียน การอ่านการฝึกอ่านคำที่ประสมด้วยสระเอค่ะนักเรียน สระเอนะคะเป็นสระเสียงยาวเขียนไว้ข้างหน้าพยัญชนะต้นนะคะนักเรียนเราไปฝึกอ่านคำสระเอกันเลยนะคะนักเรียนฝึกอ่านออกเสียงตามคุณครูด้วยนะคะ เก กอเอเก เท ทอเอเท เป้ ปอเอเปไม้โทเป้ เก่ง กอเองอเก่งไม้เอกเก่ง เด่น ดอเอนอเดนไม้เอกเด่น เส้น สอเอนอเสนไม้โทเส้น เล หอลอเอเหลไม้เอกเหล นักเรียนสังเกตคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัวด้วยนะคะ คำนี้นะคะนักเรียนมีพยัญชนะต้นสองตัวนะคะนักเรียนเหลว หอลอเอวอ เหลว เพลง พอลอเองอเพลง เหลว หอลอเอวอเหลว ค่ะนักเรียนหลังจากที่เราได้ฝึกการ อ่านคำที่ผสมด้วยสระเอแล้วนะคะนักเรียนคุณครูก็มีแบบฝึกหัดให้นักเรียนได้ทำนะคะแบบฝึกหัดขอให้นักเรียนทำลงในสมุดนะคะนักเรียนท้ายสมุดเล่มเล็กนะคะให้นักเรียนแจกลูกสะกดคำนะคะคุณครูกำหนดให้ทั้งหมดห้าคำนะคะนักเรียนมีคำว่าเลคำว่าเร่งคำว่าเปลคำว่าเพลงคำว่าเต้นนะคะนักเรียนคุณครูยกตัวอย่างหนึ่งคำนะคะนักเรียนคำว่าเลนะคะเวลานักเรียนเขียนลูกแจกลูกสะกดคำนักเรียนก็เขียนลออลออเอเอลอเอเล แบบนี้นะคะนักเรียนก็ฝึกอ่านไปด้วยนะคะนักเรียน สำหรับวันนี้ในวิชาภาษาไทยนะคะคุณครูก็ฝากให้นักเรียนได้ไปฝึกฝนในเรื่องของการอ่านนะคะนักเรียนสำหรับชั่วโมงนี้คุณครูก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ เราจะเจอกันในชั่วโมงหน้านะคะนักเรียนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะดูแลตัวเองรักษาสุขภาพด้วยนะคะ